ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเจ๊สวย Channel สำหรับวันนี้ก็อยู่กับค่าย พี จี เช่นเดิม เรามากลับ K ห้า Win เฮ้ยอย่าพูดเยอะ เจ็บคอ เดี๋ยวเข้าสู่ตัวเกมกันเลยครับลูกพี่ ไปเลย let's go วันนี้เราจะไปถอดรหัส ตู้เซฟมหัศจรรย์ไปแล้วหนึ่งทีครับผม วันนี้แหละ ตั้งใจดี อันนี้คือการใหญ่ เฮ้ย เลเซอร์ออกมาคุณผู้ชม เลเซอร์ออกมาพี่ โอ้ยว่าเอ้ยต้องเพิ่มเบ็ดตู้แล้ว ไม่ใช่เพิ่มดิลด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 ก่อนลดก่อน ลดก่อน ไป ไปเลย let's go ได้สักกี่ตัววะแถวนี้เดี๋ยวลุ้นก่อน ขอลุ้นก่อนคุณผู้ชม ขอลุ้นก่อนแล้วกัน อย่าได้หวังดอกนี้ อันนี้ได้แค่สามตัวแหละ เออสามตัว ไม่น่าลุ้นเลย ไม่น่าลุ้นเลย เปิดหีบสมบัติใบใหญ่ เซฟใหญ่ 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 หกที ห้าที ฮัลโหล อย่าบอกนะ อือหือ อือหือ เออเหอะปลดล็อกได้แล้วหนึ่งตู้ ปลดล็อกได้แล้วหนึ่งตู้ ไปกันต่อตู้ที่สอง ไปเลย แบบนี้ ตู้ที่สามอยู่ไม่ไกล สวย ไหวเข้าสามแถว บึมบั่มบึมบั่มตัมเบ้ บึมบั่มตัมเบ้ไป บึมบั่มตัมเบ้ไหม ไหลต่อ สวย ตู้ที่สี่ มาดิ บึม ตู้ที่ห้าโอ้โห มารัวๆ ตู้ที่ห้า บึมบั่มตัมเบ้ได้มาห้าตัวผมทั้งหมด ทั้งหมดห้าตู้ เดี๋ยวดูกันหน่อยแล้วกัน ห้าตัวสักเท่าไหร่กันเชียว นาฬิกานาฬิกาลงเรือปรู เอาแล้วมาแล้ว คุณเจ้าหน้าที่มาแล้วคุณผู้ชม เสียงวีบอกมาแต่ไกล เราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้ว ไปกันต่อ ปล่อยไหลปล่อยยาว ปล่อยโส ปล่อยโส แปดพันสาม ยังเหลืออีกสามที โดน เด้งขึ้นไป สวย อีกที ขออีกที แจม ตู้ที่หนึ่งมาอีกแล้ว มีเซตสอง ตู้หนึ่งเซตสอง สวย ตู้สามมาแน่ เฮ้ย อันนี้ตู้สองต่างหาก อันนี้ตู้ที่สอง ตู้สองเซตสอง สวย ไปไหมไม่ไปครับผมไม่ไปดอกเบี้ยไม่ไปนะ โบ๊ะไม่โบ๊ะอ่ะ บะ ไม่บะอ่ะ เบ๊ะ เบ๊ะ แปดหมุน let's go let's go on สวย let's go on เรียบร้อย เอาแค่นี้พอ มาไวไปไวครับผมสำหรับวันนี้อะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว